อ่ะมาดูจังหวะออกไล่บ้างครับ ดูกับดิบๆเนาะ แรงล้วนๆครับสโลไม่ต้องครับ เดี๋ยวรอสโล ตัวนั้นอยู่ครับ ยังไม่ขึ้นรถครับ หกล้อนี่ออกตัวแล้ว <laughs> อ่ะออกตัวแล้วครับ เต็มอีกเที่ยวเนาะโอ้ดิบๆครับสโลไม่มีเนาะ มีแต่ตัวช่วยครับดีครับมีรถคีบค้ำท้ายให้ เออ ทางออกครับ ฮึบ เอาออกหน้าตรงครับสบายๆอยู่เนาะว้าวดูควันครับอุ้ยแรงเหลือเกินครับรถคีบ ฮึบ เอ้า โอ้แรงจะได้ครับ <laughs> ชนแรงกับรถคีบเนาะ โอ้ยมองไม่เห็นรถเลยครับควัน <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ